ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมสมศักดิ์ กีชัยเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์แผนไทยนะครับจะมีกำหนดการจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับและก็สร้างเศรษฐกิจไทยตัวภูมิปัญญาไทยที่เราจะขับเคลื่อนในงานก็จะมีภาพแรกนะครับจะเป็นเรื่องนวดไทยที่รับทราบอยู่ว่าเป็นนวดไทยเป็นการสร้างเศรษฐกิจภายใต้นโยบายของรัฐบาล ครับผมก็จะมีนวดตั้งแต่คอบ่าไหล่นะครับนวดไหล่ติดนะครับไปจนถึงท่านจะพบในงานนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอ่อ product innovation นะครับภายใต้การขับเคลื่อนงานอย่างเช่นอันนี้เป็นของขวัญสำหรับในปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็จะนโยบายก็คือเราเอาผู้ประกอบการนะครับจะไปได้รับรางวัลเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มารวมเป็นกล่องผลิตภัณฑ์นะครับก็จะดูแลเรื่องเรื่องสุขภาพก็จะมีเป็นชุดความโตให้นะครับซึ่งเป็นไม่ถึงกับ สองพัน เศษๆนะครับก็สามารถเป็นของฝากของขวัญสำหรับผู้ใหญ่ได้นะครับ
แขกแขกแขกต่างประเทศที่มากระทรวงเราจะให้ เป็น เขาเป็น
ทุก ครับ ท่าน ท่านเชิญไปแล้วแต่ท่านมอบมอบรองอยู่อยากให้ท่านได้ไปเลย ไฮไลท์อีกชุดหนึ่งนะครับสำสำหรับสมมติว่าเราเกิดวันพฤหัสอย่างเงี้ยก็จะมีมีธาตุ ธาตุธาตุดินเป็นองค์ประกอบใช่ครับใช่ครับที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยก็จะมีลักษณะของคุณสมบัติก็คือจะเป็นลักษณะของมีความหนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็อาจจะอ้วนอ้วนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นชุดภูมิปัญญาอย่างเงี้ยนะครับก็จะสามารถไปไปเติมน้ำเป็นเป็นยาดมให้กับครอบครัวได้นี่ก็เป็นชุดไฮไลท์แล้วก็ที่เราขับ
จากองค์การเภสัชกรรมนะคะ ถึงแม้ว่าองค์การเภสัชกรรมจะเป็นรัฐวิสาหกิจที่ผลิตยาแผนปัจจุบันเป็นหลัก แต่ก็เราก็รับนโยบายจากรัฐบาลและกระทรวงทำเรื่องของแพทย์แผนไทยด้วย แล้วก็ทำเรื่องสมุนไพรด้วย ก็จะมีสองแบบนะคะ ที่หนึ่งก็คือจะเอาตำรับของ แพทย์พื้นบ้านนะคะภูมิปัญญาไทยมาทำอย่างอันนี้ก็จะเป็นตำรับน้ำเหลืองเสียเมื่อก่อนนะคะที่ที่ดังอย่างก็จะมาผสมกันแล้วก็อยู่ในหนึ่งเม็ดเราตั้งชื่อว่า จี คิว Phytoplex นะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้จะนี้เนี่ยมีการวิจัยและนำไปใช้ในคนไข้ที่เป็นมะเร็ง อย่างเช่นว่าเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็ฉายแสงแล้วก็มี oozing มีน้ำเหลืองออกมาอะไรเงี้ยทานไปก็จะดีขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเอามาจากภูมิปัญญาเดิมของชาวบ้านยานะคะ เราก็เลยจะมีวิธีการซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของขมิ้นชัน ซึ่งเป็น ราชินีของ สมุนไพรไทยนะคะ เราก็มีตั้งแต่ว่าเอาตัวขมิ้นเนี่ยค่ะมาบดอัดเฉยๆ ก็จะกลายเป็นขมิ้นชันแคปซูลนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีงานศึกษาวิจัยรองรับว่าสามารถที่จะเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบัน คือโอมิพราโซลที่เวลาเราเป็น dyspepsia แบบแสบร้อนที่ท้องอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ากันเลยผลข้างเคียงน้อยกว่า ตีพิมพ์ในแบบ New England Journal เลยนะคะ ขณะเดียวกัน ในฐานะเป็นองค์การเภสัชกรรมเหมือนกัน <laughs> เราก็จะมีการสกัดสารนะคะ ก็สารขมิ้นชันเราก็สกัดมาเป็นอย่างนี้ เป็นสารสีเหลืองนะคะ ก็จะ เอามาทำเป็น antioxidant นะคะ เพราะขมิ้นชันมีฤทธิ์สำคัญก็คือ anti-inflame คือต้านการอักเสบ แล้วก็ antioxidant นะคะ มีเยอะเขาอันนี้ไปทานไปก็จะคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะ
ที่เรามียา แผน ที่ยาแผนปัจจุบัน ก็ครบเครื่องมีตั้งแต่ยาแก้ไอ ยาเอ่อแก้ปวดกล้ามเนื้อเป็นยานวด ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ยาแก้ท้องผูกแล้วก็ริดสีดวงทวารครับ
มีอีกนิดนึงค่ะท่าน
ซึ่งมีการศึกษาวิจัยตอนนี้อย่างเช่นเรื่องของกระชายที่จะไปลดไขมันที่ตับนะคะ เรื่องของตำรับกลีบบัวแดงนะคะ ที่เป็นตำรับพื้นบ้านเรื่องของความจำเสื่อมนะคะ แล้วก็สุดท้ายปีนี้ที่ไฮไลท์ก็ ตอนนี้เราทำเราจะขึ้น step up ในการศึกษาวิจัยในคนค่ะ เราทำเรื่องของกลไกที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของแกงส้มค่ะ ที่มีการโหวตว่าแกงส้มรสชาติไม่อร่อยใช่ไหมคะ เราก็เลยรวบรวมมาร้อยกว่าตำรับทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีการรวบรวมเรื่องของประโยชน์ แล้วก็จะทำวิจัยเพื่อถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารต่อไปค่ะ
ขออนุญาตครับ
โอเคครับมองกล้องครับ มีกล้องไปเช้าไหมครับเชิญเลยครับเชิญเลย หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพจากสมุนไพรค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เปิดทางเลยครับ
ขอบคุณครับ